อยากได้ผัวรวยจนลืมศีลธรรม อยากได้ผัวรวย จนลืมความเป็นคน อยากได้ผัวรวย จนลืมศักดิ์ศรีของตัวเอง สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน วันนี้ผมมีนิทานเรื่อง แอบรักคนรวย จนไม่สนหน้าอิดหน้าผม มาเล่าให้ฟังครับ ย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง ใครเข้ามาฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดเป็นกำลังใจให้กัน นะครับ วันนี้ครับสิ่งที่ผมนะครับน่าสะเทือนใจที่สุดก็คือน้องสะดุ้ง และแล้วสิ่งที่พวกเราคิดกันมันก็เป็นความจริง วันนี้สิ่งที่ผมนะครับ สิ่งที่พวกเราต้องคิดก็คือ น้องสะดุ้งที่กำลังเรียนอยู่ และกำลังเจริญเติบโตมามีครอบครัว แล้วเราเป็นพ่อเป็นแม่ เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของลูก นะครับ แต่ในเมื่อแม่ทำแบบนี้ ในนิทานเรื่องนี้ แล้วน้องสะดุ้งอ่ะ จะทำเป็นเยี่ยงอย่างหรือเปล่า อันนี้น่าคิดที่สุด น่าวิตกที่สุด นะครับ น่าเป็นห่วงที่สุด นะครับ ดำแจ๊ะนะครับ ไม่สนใจ อยากได้ผัวรวย อยากให้ตัวเองสุขสบาย อยากให้ลูกสุขสบาย อันนี้ไม่ผิด ผิดตรงที่ว่า เขามีเมียอยู่แล้ว รู้ทั้งรู้ แต่กูก็จะเอา อันเนี้ยผิด ผิดศีลธรรม ผิดศีลข้อ3ผิดประเพณี ผิดทุกอย่าง ไม่มีสังคมไทยที่ไหนรับได้ที่ ไปเป็นเมียน้อยหรอกครับ วันนี้ แชททุกอย่างที่มันหลุดออกมา มันชี้ชัดให้เห็นว่า มันรักกันจริงๆ นะครับ มันรักกันจริงๆ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือน้องสะดุ้งครับ การใช้ชีวิต เพื่อนๆจะล้อไหม คุณครูตั้งคำถามไหม และอีกหน่อยน้องสะดุ้งต้องเข้ามหาลัย ต้องไปเจอโลกกว้างมากมาย หรือจะให้ลูกเรียนจบแค่ม.6 แล้วมีผัว เหมือนมึง ให้ดำ วันนี้ทุกท่านครับ ทุกคนคงตกใจ แต่ไม่ต้องตกใจครับ นี่คือนิสัยสันดานของมันที่อยากจะได้ผัวรวย กูเหนื่อยแล้ว กูอยากจะได้ผัวเลี้ยง กูอยากสุขสบาย วันๆทำเล็บทำผม ขับรถเหมือนที่มันเคยพูดไว้ นะ เหมือนที่มันเคยพูดไว้ ว่า มันพูดกับผัวเก่าไว้ว่าเนี่ย เป็นผัวต้องหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงลูก นะกูอยากทำอะไรกูต้องให้ทำกูจะไปทำเล็บกูต้องให้ทำมึงต้องหาเงินมาให้กูกูจะไปทำผมมึงก็ต้องหาเงินมาให้กูอะไรอย่างเงี้ยคือผู้หญิงเนี่ยเคยพูดอยู่ในไลฟ์สดนะถ้าใครติดตาม นะครับคือมึงต้องการหาคนรวยจนลืมศีลธรรมจนขาดศีลธรรมมันไม่ได้ ไอ้การที่มึงจะหาผัวรวยมันไม่ผิดหรอกแต่ถ้าเขามีเมียอยู่อ่ะมันถ้ามันยังคาราคาซังอยู่แล้วมึงจะไปอยู่กัน3คนรักสามเศร้าเรา3คนมึงทำได้ยังไงจิตใจมันเมื่อไหร่ มึงคิดถึงลูกมึงบ้างลูกมึงกำลังเรียน จริงไหมอีดำ เวน นะครับ เห็นเขาโอนเงินให้หน่อย คิดว่าเขารวย นะสายลับส่งข่าวมาว่าพี่เป็ดหมดเงินไปเยอะนะไม่ใช่แค่แสนเดียวนะครับพี่สี่ นะครับพี่เป็ดหมดเงินไปเยอะนะครับคนอย่างอีดำนะครับ จะรักใครมันก็ต้องดู รวยหรือจน อันนี้สายรายงานมาว่าพี่เป็ดหมดเยอะนะพี่เป็ดให้เงินเยอะนะ ยังไงฝากจระเข้ถามพี่ผมแดงหน่อย พี่ผมแดงน่าจะรู้แหละ หรืออาจจะไม่รู้ก็ได้ นะครับแต่ผมเชื่อว่าพี่เป็ดน่าจะหมดเงินเยอะนะครับ และบ้านครั้งนี้ที่จะสร้างเนี่ยน่าจะเป็นเงินพี่เป็ดด้วยนะครับ ทุกวันนี้มันไม่ขายของแต่มันอยู่ได้ เห็นไหมครับ มันไม่ขายของแต่มันอยู่ได้เห็นไหมครับ มันมีตังค์ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่เป็ดนะครับผมได้ข่าวมาว่าเนี่ยพี่เป็ดหมดเงินกับบ้านหลังนี้ไปด้วยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วค่าคดีฟาร์มมากินหลายทางนะ ค่าคดีฟาร์มต่างๆนะเอาจากพี่ผมแดงด้วยที่เขาช่วย เอาจากพี่นอของหนูด้วยที่เขาช่วยแล้วเอาจากพี่เป็ดด้วยที่เขาช่วยมันเอาหลายทางเลยครับตอนที่มันถูกไอ้ขาหมูร้องเนี่ยมันแค่มันโข่งร้องเนี่ยนะครับ มันเอาหลายทางนะครับมันไม่เอาแค่ทางเดียว เป็นไงครับ อยากได้ผัวรวย อยากได้คนรวยๆ นะครับ พี่ผมแดงเตือนเนี่ยดูคนดูให้ขาด นะ อย่าไปเชื่อคำพูดใครถ้าไม่ได้เห็นกับตา นะ เป็นไงครับวันนี้เจอความจริงเข้าไปก็เลยเครียด ใช่ปะเครียด ไม่ต้องไปเครียดสิ เพราะปัญหาทุกอย่างมันเกิดมาจากแม่ของมึง ถ้าแม่ของมึงไม่ไปด่าพี่ผมแดงความลับมันจะเปิดขึ้นมาไหมเขาก็ขอแล้วเขาขอแล้ว นะเขาขอแล้วไม่ใช่เขาไม่ขอเขาขอแล้ว นะ เขาไลน์ไปขอแม่ของมึงเนี่ย ว่าอย่าพูดถึงหนูได้ไหมคะ หนูไม่ได้อะไรกับป้านะ แต่แม่ของมึงเป็นไงอะ นี่แหละฟาร์มทุกอย่างที่มันแตกขึ้นมานะครับ เรื่องที่มึงโดนทุกวันเนี้ยมึงต้องสำเนียกไว้เลยว่า สิ่งที่มึงโดนคืออีแม่นอกไส้มึงเป็นคนทำให้มึงโดน มึงเชื่อหรือยังนะครับ พี่เป็ดหมดไปเท่าไหร่ล่ะ พี่เป็ดหมดไปกี่ล้านล่ะ ฮะ มันถึงรักพี่เป็ดอ่ะ พี่เป็ดหมดไปกี่ล้านล่ะ ถ้างั้นคนอย่างอีดำแจ๊ะไม่รักใครหรอกครับถ้าไม่มีเงินจำไว้นะ ถ้าไม่มีเงินอีดำแจ๊ะไม่รักใคร ทุกคนจำเอาไว้ให้ดีๆนะครับ รักกันด้วยเงิน มันจะไม่ยืนยาว ถ้ารักกันด้วยความเข้าใจ มันก็จะยืนยงคงกระพัน เข้าใจไหม ขนาดผัวมึงดีขนาดนั้น มึงยังทิ้งเขาลง ผัวมึงขยันชิบหายเลยทำทุกอย่างในบ้าน ฝาดบ้านถูบ้านหุงข้าวล้างจานซักผ้าทำให้ทุกอย่างทำกับข้าวลูกกินไปโรงเรียน เป็นสามีที่ดี แต่สามีต้องการสี่แค่นี้ให้สามีไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องสะสมอยู่ในใจ เพราะที่มึงไม่ให้สี่เพราะมึงกำลังนอกใจอดีตสามีมึง มีอยู่แค่นี้ครับ มีอยู่แค่นี้ครับ มันมีอยู่แค่นี้นะครับ อยากได้ผัวรวยจนลืมศีลธรรมสิ่งที่ผมเป็นห่วงคือพี่ตอนนี้ครับนะที่เป็นห่วงนะครับ ก็คือสะดุ้งนะครับนะ ที่มีแม่ทำตัวระยำตำบอลแบบนี้นะครับ เสียคนตอนแก่นะครับ ใจแตกตอนแก่นะครับโอเคครับทีนะสวัสดีครับ